งั้นเข้าเรื่องเบาหวานกันเลยนะคะ
เข้าเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดร.ออยเป็นคนนำเสนอส่วนของเบาหวานเลยนะครับ
ในส่วน ค่ะ ในส่วนของเบาหวานเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโรคยอดฮิตเลยสำหรับสังคมณปัจจุบันนี้ เนื่องจากว่าเป็นสังคมที่เรารับประทานอาหารไม่ค่อยจะมีสุขภาพดีกันเท่าไหร่นะคะ อาหารที่เรารับประทานเนี่ยก็จะเน้นไปที่คาร์โบไฮเดรตไขมัน แล้วก็การออกกำลังกายของเราก็ค่อนข้างน้อยจากพฤติกรรมการทำงานของเราที่ต้อง work from home นั่งหน้าคอมพิวเตอร์ การขยับตัวขยับแข้งขยับขาก็น้อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นค่ะ นั่นก็เป็นที่มาของโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยคนเป็นโรคเบาหวานเยอะมาก แล้วก็อัตราเนี่ยสูงขึ้นทุกปีนะคะ ที่สำคัญก็คืออายุของคนเป็นโรคเบาหวาน แต่ก่อนเราจะเห็นว่าคนโรคคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยจะต้องเป็นคนสูงอายุ อายุ ห้าสิบ ปีขึ้น แต่ปัจจุบันไม่ใช่นะคะ คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีอายุน้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างวัยรุ่นหรือว่าเด็กๆเนี่ยก็มีโอกาสเป็นโรคเบาหวานได้ โดยเฉพาะคนที่อ้วนนะคะ มีโอกาสเป็นโรคเบาหวานสูงมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเบาหวานเนี่ยมันเข้ามา เป็นปัญหากับชีวิตหลายๆคนและหลายๆครอบครัวทำให้สุขภาพของเราแย่ลง แล้วก็ทำให้เราต้องเสียเงินไปกับการรักษาดูแลสุขภาพเนื่องจากโรคเบาหวานมากยิ่งขึ้นนะคะ จะดีไหมถ้าเรารู้จักโรคเบาหวานตั้งแต่เนิ่นๆ ดูแลร่างกาย แล้วก็ส่งเสริมร่างกายให้ต้านทานกับโรคเบาหวาน หรือแม้กระทั่งท่านเป็นโรคเบาหวานแล้ว ทำให้โรคเบาหวานของท่านเนี่ยมันมีภาวะที่ดีขึ้น จนไปถึงสามารถรักษาให้หายขาดได้ เราจะทำอย่างไร วันนี้เรามาคุยกันนะคะ ค่ะ เริ่มต้นอยากจะให้คำนิยามเกี่ยวกับโรคเบาหวานก่อนนะคะโรคเบาหวานเนี่ยมันเป็นความผิดปกติของร่างกายค่ะในการเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน ซึ่งพลังงานของร่างกายนะคะเราได้รับจากคาร์โบไฮเดรตนั่นก็คือกลูโคสค่ะกลูโคสเนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานให้กับเซลล์ในร่างกายนะคะเซลล์กล้ามเนื้อและที่สำคัญก็คือสมองค่ะสมองเนี่ยใช้กลูโคสเป็นพลังงานหลักในการ ทำงานต่างๆนะคะ แต่ยังไงก็ตามถ้าร่างกายเนี่ยทำงานผิดปกติไปเนี่ยค่ะก็จะทำให้กลูโคสในเลือดเนี่ยค่ะสูงมากกว่าปกติถ้าเราวัดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะเราก็จะพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดปกติของคนเนี่ยจะน้อยกว่า เก้าสิบเก้า มิลลิกรัม per เดซิลิตรค่ะ แต่ถ้าเราวัดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรเนี่ยถือว่าเป็น pre-diabetes ก็คือ เป็นภาวะก่อนเบาหวานนะคะซึ่งจะต้องดูแลร่างกาย อย่างเร่งด่วนเลยถ้าไม่ดูแลเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเบาหวานในอนาคตจะสูงมากๆเลยค่ะส่วนคนที่เป็นเบาหวานนะคะจะมีระดับน้ำตาลในเลือดนะคะมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัม per เดซิลิตรเพราะฉะนั้น ถ้าเราไปวัดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วเราอยู่ในช่วงที่ปิ่มน้ำก็คือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือว่าเป็นเบาหวานไปแล้วก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัม per เดซิลิตรเนี่ยก็ต้องดูแลจัดการแล้วนะคะ เบาหวานเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวออยจะเล่าให้ฟังนะคะก็คือเมื่อเรารับประทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยค่ะ ร่างกายของเราก็คือกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กนะคะจะสร้างเอนไซม์ย่อยคาร์โบไฮเดรตพวกนี้ให้กลายเป็นน้ำตาลน้ำตาลที่เข้าสู่ในร่างกายก็คือกลูโคสค่ะ แล้วก็จะดูดซึมเข้ากระแสเลือดเมื่อน้ำตาลกลูโคสเข้ากระแสเลือดแล้วนะคะ ตับอ่อนค่ะจะหลั่ง อินซูลินเพื่อช่วยนำกลูโคสจากกระแสเลือดนะคะเข้าไปยังเซลล์ต่างๆเพื่อใช้เป็นพลังงานค่ะ ถ้าเราเป็นเบาหวานนะคะมันจะมีสองสาเหตุก็คือหนึ่ง ตัวอินซูลินจากตับอ่อนเนี่ยมันไม่ถูกหลั่งออกมา อันที่สองก็คือมันหลั่งออกมาแต่มันไม่สามารถใช้งานได้ตัวอินซูลินเนี่ยค่ะไม่สามารถจะนำน้ำตาลกลูโคสในเลือดเข้าไปยังเซลล์ต่างๆเพื่อออกไปใช้งานได้ก็เลยเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง การที่น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูง ปริมาณ เยอะอย่างเป็นระยะเวลานานเนี่ยมันจะส่งผลต่อสุขภาพเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มันจะส่งผลต่ออวัยวะต่างๆนะคะเส้นเลือดที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะ อนุมูลอิสระสูงเกิดการอักเสบแล้วก็ทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยเกิดความเสื่อมขึ้นนะคะอย่างเช่นที่ตาเราก็จะเกิดภาวะตาจากเบาหวานภาวะตาเสื่อมจากเบาหวานทำให้เรามองเห็นแล้วมันเบลอๆไม่สดใสนะคะเส้นประสาทเกิดอาการเสื่อมเกิดขึ้นเกิดภาวะไตเสื่อมแล้วก็เกิดภาวะแผลแห้งยากนะคะทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการที่น้ำตาลในเลือดสูงค่ะ แต่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าเบาหวานเนี่ยมันไม่ได้มีประเภทเดียวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเบาหวานเนี่ยมันมีหลายประเภท เดี๋ยววันนี้ออยจะเล่าให้ฟังว่าเบาหวานเนี่ยมีประเภทไหนบ้างนะคะ ก็จะมีสองชนิดหลักๆก็คือเบาหวานประเภทที่หนึ่ง และเบาหวานประเภทที่สองนะคะ นอกจากนี้อาจจะมีเบาหวานชนิดอื่นๆ อย่างเช่นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ คนที่มีภาวะตั้งครรภ์อยู่ในระยะกลางๆหรือระยะท้ายๆเนี่ยก็มีโอกาสเป็นเบาหวานได้นะคะ เรามาดูเบาหวานชนิดแรกก่อนค่ะ ก็คือเบาหวานชนิดที่หนึ่ง เบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยเป็นเบาหวานที่ขึ้นอยู่กับอินซูลิน มักจะพบเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะ ในคนที่เป็นเด็กค่ะ เนื่องจากว่าเป็นภาวะที่ร่างกายสร้างภูมิต้านทานไปโจมตีตับอ่อนค่ะ แล้วทำให้ตับอ่อนผลิตอินซูลินได้น้อยลง พอตับอ่อนผลิตอินซูลินได้น้อยลงนะคะ มันก็ไม่มีอินซูลินนำกลูโคสเข้าไปในเซลล์เพื่อไปใช้ เพราะฉะนั้นน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็จะสูงมากๆเลยนะคะ น้ำตาลในเลือดที่สูงเนี่ยมันจะไปทำลายหลอดเลือดเล็กๆที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆนะคะ ไปทำลายดวงตาก็เป็นเบาหวานขึ้นจอตา ไปทำลายเส้นประสาทก็เป็นโรคเส้นประสาทส่วนปลายจากเบาหวาน ไปทำลายไตก็เป็นโรคไตจากภาวะเบาหวานนอกจากนี้นะคะ การที่น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะโรคหลอดเลือดและหัวใจตามมาค่ะ การรักษาเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือต้องฉีดอินซูลินเท่านั้นค่ะ เบาหวานชนิดที่สองนะคะ เป็นเบาหวานที่ไม่พึ่งอินซูลินค่ะ อันนี้สาเหตุการเกิดเนี่ยมักจะเกิดจากการรับประทานอาหาร พฤติกรรมการออกกำลังกายที่น้อยลงนะคะ ซึ่งเราจะพบว่าคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยค่ะ มีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากที่เราเห็นว่าเป็นเบาหวานเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะพฤติกรรมการใช้ชีวิตพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะ เพราะว่าเบาหวานชนิดที่สองเนี่ย มีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อาการของโรคเบาหวานชนิดที่สองมีอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะรู้สึกว่าอ่อนเพลีย แบบทำอะไรก็อ่อนเพลีย น้ำหนักลด เหนื่อยอ่อนนะคะ แผลหายช้า แล้วก็มีภาวะตาเบลอค่ะ เบาหวานที่สองถ้าเทียบกับเบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยจะมีความรุนแรงน้อยกว่าค่ะ แต่ก็ยังทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมานะคะ โดยเฉพาะภาวะโรคไต โรคเส้นประสาท และก็โรคดวงตา นอกจากนี้ก็ทำให้เกิดภาวะเสี่ยงต่อหัวใจและหลอดเลือดเช่นเดียวกับเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะ และที่สำคัญค่ะ คนที่เป็นโรคอ้วน คนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อเบาหวานชนิดที่สองมากกว่าคนทั่วไปนะคะ เพราะว่าโรคอ้วนเนี่ยมันจะเกิดจากการดื้ออินซูลินนะคะ ก็คือเขามีอินซูลินอยู่ในร่างกาย แต่อินซูลินไม่สามารถทำงานได้ ก็ไม่สามารถจะเอากลูโคสในเลือดนะคะ ไปใช้ได้ ก็เลยทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงกว่าปกตินะคะ คนที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองจะรักษาอย่างไรนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ ต้องรับประทานอาหารที่มีปริมาณผักผลไม้เยอะๆ หลีกเลี่ยนอาหารหวาน หลีกเลี่ยนอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตสูงๆนะคะ ควบคุมน้ำหนัก ออกกำลังกาย แล้วก็รักษาด้วยยาค่ะ เบาหวานชนิดที่สามนะคะ ที่อาจจะพบได้บ่อยเหมือนกันก็คือเบาหวานในขณะตั้งครรภ์ ซึ่งมักจะตรวจพบในช่วงกลางหรือช่วงท้ายของการตั้งครรภ์นะคะ ในภาวะตั้งครรภ์เนี่ยมันก็เกิดภาวะดื้ออินซูลินเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้น้ำตาลในเลือดของผู้หญิงเนี่ยค่ะสูงมากๆเลย ซึ่งคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ถ้าไม่ได้รับการรักษาน้ำตาลในเลือดของคุณแม่เนี่ยก็จะสามารถผ่านรกไปยังทารกได้นะคะ การที่ทารกได้รับน้ำตาลในปริมาณที่สูงเกินไปเนี่ยมันจะทำให้การเจริญเติบโตและก็พัฒนาการของทารกเนี่ยผิดปกติได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับ ผู้หญิงตั้งครรภ์ที่มีน้ำตาลในเลือดสูงจะต้องได้รับการรักษา แล้วก็ต้องได้รับการป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เขาก็พบว่า ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แล้วก็เป็นโรคเบาหวานเนี่ยค่ะ หลังตั้งครรภ์มีโอกาสหายได้นะคะ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ตั้งครรภ์แล้วนะคะ ก็มีโอกาสกลับมาเป็นเบาหวานชนิดที่สองได้เหมือนกันค่ะ ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กลับมาเป็นอีก แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หลังจากที่ตั้งครรภ์เสร็จแล้วก็มีโอกาสเป็นเบาหวานชนิดที่สองนะคะ แล้วก็อีกภาวะหนึ่งที่ออยให้ความสำคัญค่ะ หลายๆคนในที่นี้เนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นเบาหวาน เราไม่ต้องดูแลร่างกายก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วท่านอาจจะมีภาวะ pre-diabetes ก็คือ ภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ถึงขั้นที่แบบบิ่มน้ำ เรายังไม่ได้เป็นเบาหวานค่ะ แต่มันสูงแล้ว นั่นก็คือถ้าเราไปวัดน้ำตาลในเลือดนะคะ มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตรค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานสูงมาก ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะคะ จากงานวิจัยเขาพบว่า สาม คนเนี่ยค่ะ มีหนึ่งคนที่มีภาวะนี้เกิดขึ้น ก็คือน้ำตาลในเลือดสูง ต้องดูแล ร่างกายนะคะ ไม่งั้นคุณจะเป็นเบาหวานค่ะ แล้วก็คนที่เป็นภาวะนี้นะคะ มีโอกาสเป็นโรคหัวใจสูงกว่าคนปกติค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง หรือเป็นโรคเบาหวานแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยขออุบชื่อไว้ก่อน เพราะว่าเราจะทำการเปิดตัวตอนที่ทุกท่านมาเยี่ยมชมโรงงานที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ มีความพิเศษอย่างไร ความพิเศษของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มันไม่ได้มีแค่สมุนไพรตัวเดียวที่มีคุณสมบัติลดน้ำตาลในเลือด แต่ว่ามันยังมีสมุนไพรตัวอื่นทำหน้าที่ในการผสมผสานทำให้ร่างกายของเราเนี่ยฟื้นฟูทั้งระบบนะคะ นอกจากลดน้ำตาลในเลือดแล้ว เรายังทำหน้าที่ดูแลตับอ่อน ที่ทำหน้าที่ในการผลิตอินซูลิน เรายังทำหน้าที่ในการสมานแผล ทำให้หายเร็วขึ้น และทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระและลดการอักเสบค่ะ ในส่วนวันงานนะคะ เรามาดูกันว่าหน้าตาผลิตภัณฑ์ของเราที่ดูแลเบาหวานจะเป็นอย่างไร สมุนไพรที่อยู่ในนั้นมีอะไรบ้าง และมันจะมีคุณสมบัติโดดเด่นกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาดอย่างไรนะคะ รอติดตามค่ะ
โอเคมีคำถามนะครับ มีคำถามจะถามดรออยนะครับ จาก ท่านผู้นำหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามว่าทานผลิตภัณฑ์นานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลว่าดีขึ้นครับ
ค่ะ โดยทั่วไปนะคะ เวลาเรา วิเคราะห์น้ำตาลค่ะ
มองไม่เห็นผมเลย
ขยับเข้ามาค่ะ
โอเค เชิญครับเชิญ
ดร.ติขยับเข้ามาค่ะ ก็คือค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ในผลของการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ หนึ่งอาทิตย์เราก็สามารถวัดแล้วก็ดูผลได้แล้วค่ะ แต่ว่า ปกติในการดูแลเรื่องเบาหวานเนี่ย มันเป็นการฟื้นฟูภาวะตับอ่อน ทำให้เบต้าเซลล์ของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ซึ่ง เขาจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ ในการฟื้นฟู ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าอยากเห็นผลเร็วเนี่ย บอกว่าน้ำน้ำตาลในเลือดลดเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ก็เห็นผลค่ะ
คิดดู
แต่ว่าถ้าต้องดูแล ค่ะถึงภาวะตับอ่อนเนี่ยค่ะ แนะนำหนึ่งร้อยยี่สิบวันค่ะ ประมาณสี่เดือนค่ะ
ครับคุณพรชัยนะครับแสงดีถามมาว่าคนผอมมีโอกาสเป็นเบาหวานไหมครับ
มีโอกาสค่ะ คนผอมเนี่ยมี มีถ้ามีพันธุกรรมที่เป็น เบาหวาน อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานได้ค่ะ น้ำตาลในเลือด กับภาวะอ้วน ภาวะอ้วนเนี่ยมันก็คือไขมัน ที่อยู่นอกร่างกายเนาะสูง ซึ่งไขมันนอกร่างกายกับไขมันในเส้นเลือดเนี่ยก็คนละส่วนนะคะ แต่คนที่อ้วนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นเบาหวานมากกว่าคนผอมค่ะ คนผอมมีโอกาสแต่โอกาสน้อยกว่าคนอ้วนค่ะ
โอเคครับ มีคำถามหรือว่าจะตอบคำถามดีไหมครับหรือว่ายังไง
ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ในรายละเอียดลงลึกกว่านี้
ค่ะ
นะครับเราจะไปคุยกันที่
เดี๋ยว เราจะมาคุยกันที่เจียงใหม่เจ้า
พร้อมทั้งตัวอย่างให้ทุกท่านได้รับนะฮะแจกให้ทุกท่านเลย
ใช่ค่ะ เราจะแจกผลิตภัณฑ์ให้ทุกคนโดยเจ้า <laughs> ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ คนที่ผลักดันผลิตภัณฑ์เบาหวานให้สำเร็จขึ้นมาได้เนี่ย ก็ต้องขอบคุณพี่พรชัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ คือก่อนหน้านี้เราก็มี แนวคิดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เบาหวาน แต่คนที่ทำให้มันสำเร็จเร็วมากยิ่งขึ้นก็คือพี่พรชัย ซึ่งท่านได้ นำเสนอในอาทิตย์ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ
อืมอืม
ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ เปิดเบาหวานให้เราได้เป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งได้รับการตอบรับค่อนข้างดีค่ะ ก็วันนี้เป็นหน้าที่ของออยที่จะมาเล่าถึงความสำคัญที่มาที่ไปของเบาหวานให้ทุกท่านได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะไปเจอผลิตภัณฑ์จริงๆในวันงานนะคะ
ครับผมคุณกฎชรัตน์นะครับ ถามมาว่าถ้าทานครบสี่เดือนแล้วจะกลับมาเป็นเบาหวานอีกไหมคะ
ค่ะ อันนี้ต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ค่ะว่าเนื่องจากภาวะของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
คนที่เป็นเบาหวานอาจจะไม่รุนแรงเนี่ยมีแนวโน้มที่จะหาย แต่ถ้าคนที่เป็นเบาหวานที่แบบเป็นเรื้อรังอยู่แล้วอะค่ะ อาจจะต้องใช้เวลามากกว่านั้น ค่ะมันขึ้นอยู่กับร่างกายเราด้วยว่าร่างกายของเราพร้อมมากแค่ไหน
อืม
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
คำถามนะครับเป็นไตระยะแรกหนึ่งสองสามสี่ เป็นเบาหวานทานผลิตภัณฑ์นี้ได้ไหมครับ
ค่ะ ทานได้ค่ะ
ได้นะฮะ
ค่ะ
โอเคครับลักษณะเบาหวานที่เกิดแผล เอ่อใช้ผลิตภัณฑ์เราประมาณกี่วันครับถ้าเป็นแผล
ถ้าเป็นแผลนะคะ เอ่อ ใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ในการทดลองเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามอาทิตย์ค่ะ ถึงจะเริ่ม เริ่ม เริ่มเห็นผลค่ะ
อืม มีผู้ต้องการ ทราบอาการของผู้เริ่มเป็นเบาหวานค่ะ จะสังเกตตัวเองอย่างไร
ค่ะ เริ่มเป็นเบาหวานนะคะ ก็จะเริ่มรู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ คือทำกิจกรรม เอ่อ นิดๆหน่อยๆ นอนเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่พอ ก็ยังรู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลา อาจจะมีภาวะที่ เอ่อ มือชา ตาเบลอๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือน ร่างกายมันไม่ปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ลองไปเช็คระดับน้ำตาลในเลือดดูค่ะ
โอเคนะครับมีอันนี้ชอบครับไม่ชอบพี่ติ๊บนะครับเป้าหมาย
ค่ะ
อาร์ พี คิว หนึ่งร้อยล้านบาทครับท่านด็อกเตอร์อันนี้คำถามหรือเปล่า
<laughs> สาธุ
<laughs>
<laughs>
ทานอย่างไรครับ
ค่ะ แนะนำสองแคปซูลหลังอาหารเช้า สองแคปซูลหลังอาหารเย็นค่ะ
อืม ถ้าเป็นเบาหวานเยอะๆควรทานสักกี่เดือนคะ
เอิ่ม จริงๆอยากให้ปรับ ก็ คืออย่างต่ำเนี่ยออยอยากให้สี่เดือนค่ะ แต่ว่าหลังจากสี่เดือนเนี่ยเราอาจจะเริ่มลดขนาดลงได้ เหมือนร่างกายเราฟื้นฟูแล้วเราก็ลดขนาดแล้วก็ทานต่อไปอีกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยัง ยังไม่อยากให้หยุดเลย เพราะว่าคือเหมือนร่างกายเราฟื้นฟูแล้ว แล้วเราก็ควรจะ maintenance ดูแลรักษาเขาไปอีกช่วงหนึ่งก่อนที่ ที่จะหยุดค่ะ
อืม ครับผม
ราคาเท่าไหร่คะ
ครับต้องถามอยู่ที่
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งทีเดียวนะคะ ในส่วนของราคาค่ะ แต่ก็ ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้สูง ก็ใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์เดิมค่ะ
ราคาปกติอืมปกติของเรา นะครับผม ซึ่งตัวนี้หลังจากที่ ตั้งแต่น่าจะอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับที่ที่ท่านท่านที่ปรึกษาพรชัยเนี่ยได้เปิดตัวแล้วก็มีการ
ค่ะ
แจกผลิตภัณฑ์ไปนะฮะก็ก็คงจะได้รับ มีการทำเคสอยู่นะครับคงจะได้รับผล อะไรกลับมาหาเราเร็วๆนี้แล้วก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาอีกเล็กน้อย นะฮะแล้วก็ คงจะได้มีการทำตลาดกันในเนี่ยอาทิตย์หน้าหลังจากอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะครับแล้วก็คงจะต้องเข้าประกวดอีกเช่นเดิม
ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่มีถามมาพอดีแล้วนะครับส่งไปประกวดชิงรางวัลที่ต่างประเทศ ไม่ได้ส่งไปประกวดชิงรางวัลนะครับ ส่งไป นะฮะที่ต่างประเทศด้วยไหมคะ
ค่ะมีแผนในอนาคตค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปประกวดค่ะ
ครับผม โอเคครับก็ได้เวลาสมควรแล้วนะฮะ
ค่ะ
คำถามที่เหลือหรือว่าข้อมูลต่างๆที่อยากจะได้เพิ่มเติมก็คงจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
นะครับคุณบีมมายืนรอแล้ว
ค่ะ
<laughs> ก็คงต้อง
เจ้าสวัสดีเจ้า
คงต้องบอกลาทุกคนนะครับ
เจ้าเจอกันที่เจียงใหม
เจอกันอาทิตย์หน้านะครับค่รับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะ
สวัสดีเจ้า
ครับ
ครับ